เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุด
เดี๋ยวอ๋อต้องเดินตามหมอผี
อ่าเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดรู้เปล่า
ท่านหมอรู้ไหมครับว่าเขาเก็บเทวรูปไว้ที่ไหนสัมผัสได้ไหมฮะ
อ๋อหมอสัมผัสตายว่าหมอมาผิดทางมาทางนี้
Clara, we walked right into a trap.
อื ม
Carlos is dead, and their brother Alejandro is on his way out.
Danny, you can't give up. We have Anton's back against the wall.
Kinda hard to see that right now.
I know it hurts,
แต่ สุดท้ายไอ้
but you have to hold that family together.
คนที่เราไปอุตส่าห์ไปช่วยมามิเกล
I won't give up,
ก็ทรยศเราว่างั้น
I promise.
อืม
แล้วก็เอาระเบิดยัดใส่ปลอกกระสุนเจริญพร ดีบึ้มใส่หน้าครู
San Ida. Incredible.
เออ
ไหนอะเก็บแล้วเหรอ
คิดละ
ว้าวมีกล่องอยู่ในน้ำด้วย ไม่มีเคใช่ไหม
ไม่รู้ดิสมมุติมากเลยกูไม่อยากลงน้ำเลย
เฮ้ยอย่ากลัวดิ
กูไม่อยากเดินอยู่ในน้ำอืมน่ากลัวกลัวกลัว
ไม่ลงถังเลยอะ
ใกล้เลยแกจะลงหางเดียวไม่เปิดฝา โอราโอโรโร
เปียก
เพลงอะไรวะนะเพลง โอ้โอ้โอ้
มึงเป็นอะไรพี่เข้า
โอ้ กูร้องเพลง กูร้องอย่างเงี้ย เขาก็แกไม่ได้เปิดแกกูร้องให้ฟัง
What's up?
Just wanted to say, I know it might be difficult to trust me.
พี่เข้า
Lots of new faces around the camp these days. It's okay.
Well, not everyone can forgive like you have.
โอ้ย เดี๋ยว
Forgiveness isn't mine to give, Ale. You'll do your best.
เฮีย
That's all I can expect of anyone.
ถ้ามันร้องอย่างเงี้ย
Alejandro, how you doing?
Fine, I suppose. You got the machete?
เฮีย
Not yet. It wasn't at the church.
Cojone, where could it be then?
Don't sweat it. I'll take care of it, mi hermana.
ก็มันร้องอย่างเงี้ย
หมอผีกู หมอผีกูผีเข้าแล้ว เฮีย
หาย
เหนื่อยเลยแม่งเอ้ย
เอา
หมอผีกูอยู่ดีกูผีเข้าแล้ว โอ้ยเฮียดูหนนก่อน
บินไปเลย
That's got to be the bar.
กระตา
ค่อยๆไปดีกว่าค่อยๆไปดีกว่า <coughs> เก็บไม้หน่อยดิ
ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
บาร์หาอะไรมาอยู่กลางหุบเขาวะแม่ง
ปลาแห่งหุบเขาไงล่ะ
อืมง่ายจะตั้งชื่อมึงเนี่ย
<laughs>
อืม คนเยอะจุง ต้องมองหามาเชเต้เจอไหม
ใช่
เก็บเลยเหรอ นึกว่าจะเข้าไปโดชิวๆเฮ้
ไม่เอาอ่ะ มันไม่ใช่สไตล์นะ
ได้ดิ มันก็ต้องสไตล์นี้แล้วมั้ง ชอบไหม
ใช่เลย
แสดงว่าเราคบกันได้
ว้าฮ่าฮ่า
ไม่คบกับมึงแล้ว
เหี้ย
Better watch my step.
โซนเคลียร์เก็บเลย
อ๋อเนี่ยมี
อ้อปากหาป่า เหมือนกัน
Let's take you home.
เออแล้วมีดบินหมด
ว้าว
Alejandro, I got it.
มันดำมัน นะ
Thank God.
Your papa's machete belongs with a Montero, and that's where it's going to stay.
อือ
Gracias, Danny, for doing what I couldn't. See you soon.
เกยทุกคันละ
<laughs> ใช่แหละ
นบทางสำหรับคนเดิน แคบไปสำหรับรถเนี่ย
อ๋อ
แต่กูไม่อยากเดิน กูเหนื่อย
อืม
กูขี้เกียจมานั่งฟังเสียงแดนนี่ฮะ <laughs> กูทรมานตัวเองมากเลย แม่งกว่าจะถึง เลือดอัดแทนนี่หาย
เฮือแห่เฮือแห่เฮือแห่อย่างเงี้ย โอ้
แถบนี้ตอนมืดแม่งมืดจริง
เขา อืมสวยดี นี่อะไรอะรูปคนเล่นสไลด์ลื่น
<laughs> โอ้ย ทำไมต้องมาแดกเหล้าอะไรกันในที่ที่ ทุรกันดารอย่างนี้ด้วย
ฮะ
ที่มีเป็นร้อยเป็นพันไร่แดกก็ไม่แดก
อืม
Música sin pausas. Radio Verdad.
จะได้กลับบ้านลำบากนะ
<laughs> ที่ก็ผีเข้าอีก
<laughs> ร้องอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อ่าอ่าอะไรของมันก็ไม่รู้ แหละ
ผีเข้าไอ้เหี้ย ว้า
ใช่
อ่าอ่าอ่า อยู่ดีก็เอาไปตัดเลยตรงเนี้ย
อ่า <laughs>
คุณผีเข้า
เออ ไปแล้วเลยมา จ้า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  จะได้ intro ไหมใช่ไหมเนี่ย
ที่เพลงเหี้ยนั่นนะ
นะ
เพลงเหี้ยเนี่ยนะ
<laughs>
จะบ้าตาย
อ่าอ่า เอาเลยนะไม่รู้ ก็จะไปดูอ่ะ
Oye, Dani.
โอ้ย
Defendiendo a su gente con su valor y sin dar
ตบมือ
อ๋อ
ni un paso atrás.
ตบมือ
ตบมืออะไรเรา
ไม่ใช่
เราเศร้าอยู่
Llores porque Carlos Montero partió
นึกว่าจะมาปาร์ตี้ได้มีด
con ideas de libertad.
ปาร์ตี้อะไรเรา
Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar. Su siembra.
เออเช้า เช้าเช้าไม่ใช่คนละเพลง
Just because we saved you doesn't mean we want you.
Come on. This is his papa's funeral.
Carlos for Alejandro? Shit trade.
Alejandro, you've done enough. Go.
Espada. He's your brother.
Yeah, not yours.
อ๋อ
How's the leg?
I never knew your papa, but my family worked these lands for fifty years. I... I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor.
You'll need new uniforms, compais.
อ๋อไอคนที่โดนปักขาตอนนั้นน่ะนะ
ว้าว เฮ้ยโอ้โห ปักทีเดียวเป็นพวกเลย
ลองไม่เป็นพวกดิอาจจะปักคอมงได้
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาคนปักขาคนเล่นดีกว่า
อ๋อ
เผื่อจะมีพวกเพิ่ม
ว้าว
ไปคุยกับเอสปา ด้า
You work, you train, you do what I say, Danny.
เอ้ยคอ กู เออทำไมกูต้องทำคำสั่งมึงด้วยล่ะ
Can't sleep.
บอกว่านอนไม่หลับ ว่ะ
I close my eyes and all I see is Jose and his three little pigs from the church.
หลับตาที ไรก็เห็นแต่ไอ้โฮ เซ่ กับสามสมุนมันจากโบสถ์กูจะฆ่า แม่งให้หมดเลย
I want those motherfuckers dead. You know I made eye contact with one of them?
แต่รู้ ไหมฉันสบตากับพวกมันคนหนึ่ง
Hijo de puta smiled at me.
ไอ้สารเลวมันยิ้มให้ฉัน ขณะฉันดูพ่อ
Smiled at me as my papa died.
ตาย
We tracked them down thanks to those soldiers who joined us.
ทหารของเราคนหนึ่งตามตัวพวก มันเจอ
The three lieutenants are all partying at a hotel.
หมวดสามตัวนั่นชอบ ไปปาร์ตี้ในโรงแรมแห่งหนึ่งไอ้พวกบัดซบเอ้ย
Singao. I got my hands full with these recruits.
เด็กใหม่ๆพวกนี้คง
I can't leave.
ต้องดูแลกันพอ สมควร
So I want you to kill those lieutenants, Danny.
ฉันไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เลยอยาก วานให้ แก
Kill them all.
ไปจัดการ ฆ่ามันให้หมดเลย
And make sure Jose gets the message.
ให้พวกโฮเซ่ได้รู้สารจากเรานี่มันต้องงี้ดิ
ได้ดิ
quest นี้ไม่ stealth เหี้ยเลยบุก
ได้เลย
Suerte, Danny.
บ้านแม่งหมดเลยหาย
คำสั่งเก็บตาย
ได้อยากได้ใหญ่ๆไหมเจ๊
อะไรใหญ่
บึ้มแม่งหมดเลย
ๆว้าวไม่มีไฟมาแล้วเนี่ยพี่ชิไม่เอารถไปเก็บนะเผื่อได้รถ
เผาบ้าน อ้าวยังไม่ได้เก็บอ่ะ
อย่างเนี้ย
เก็บตรงไหนอ่ะ
นู่นรถอ่า
<laughs> นั่งด้วยความมั่นใจแล้วก็งง
<laughs> เก็บทำไม
<laughs>
อะไรของรู้สึกเขาวะเนี่ย
เฮ้ยมึงมาขับอะไรกูเนี่ยฮะกูให้มึงผีเข้าอีก
อ่า เอ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยเย
หลังคาอ่อนด้วยแสดงว่ามีหลังคาแข็งเลย <laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาอาวุธอะไรไปฆ่ามันดีอ่ะอ๋อมันเป็นคำสั่งเก็บตายใช่ไหมว่าจะใช้ทำหอยอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องเก็บเสียงเก็บหาป้าเหรอไม่ต้องเก็บแล้วเก็บหน้ามันดีกว่าไม่ชอบเมื่อกี้
ราคาแข่ง บึ้มบึ้ม ได้
เก็บหน้ามันกันเลย
เก็บหน้าเลย
เดี๋ยวไปเลย
อ้าวเฮ้อเขิมไงเฮ้อเขิม
อ๋อมีเข้าอีก
<laughs>
จะชอบอย่าลืมจดจำเพลงนี้ไว้นะ
เพลงอะไรก็ไม่รู้จำได้อ่าอ่าได้เลย
สุดยอดมากเลยโอเคลืมจดจำเก็บไปร้องด้วยเวลางานปาตรงปาร์ตี้อ่ะไอ้ไหนเรามาร้องเพลงด้วยกันหน่อยดิเอาเพลงไอ้เนี่ยไม่ค่อยฟังเพลงไม่ค่อยรู้จักเลยอ๋อเอาเพลงที่รู้จักอะไรก็ได้ร้องมานิดนึงอ่ะร้อง
อ่าอ่าทุกคนต้องจดจำ
โคตรเท่
Radio Verdad, the heartbeat of Yara. This is Radio Verdad, Yara's national station.
Radio Riverdale
เนี่ยกูไม่ได้ยินทุกอย่างในวิทยุเลยยกเว้นไอ้เมื่อกี้
อ่า
กูไม่เข้าใจทำไมเหมือนกัน
เป็น เป็นคำพูดที่นั่นน่ะเมื่อกี้นะ
อืมสงสัยแม่งไปดันทะลึ่งไปใส่ใน dialogue ประเภท
อ๋อ
แทนที่จะเป็นเรดิโอ
อืม อืม โบเต็งโตแต่เป่งโต
ก็เจอหมาขี้กลางถนนอีก
เฮ้ย ไม่ขี้กากขนมเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะโรงแรมนั่นอยู่บนยอดเขาเลยเหรอ พวกทหารนี่มันรวยขนาดนั้นเลยวะ
โอ้โห อืมก็รวยสิ
กูลาออกจากการเป็นกองเรือแล้วไปเป็นทหารดีกว่าเนี่ย
ป่ะ ไปอยู่เพื่ออันนั้น เดี๋ยวป่ะป่ะป่ะสิ จีเดี๋ยวป่ะสิเนาะ แต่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  เดี๋ยวฉันไม่ได้เปิดไงเดี๋ยวเลยต้องร้องให้ฟังว่ามันเพลงอะไร
อือฮึมันมีเพลงอะไรอีกอะ
ก็เนี่ยร้องอยู่
เปล่า
เพลงอะไรก็ไม่รู้ แต่ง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  โอ้ ตายห่า
ยัง
ยังไม่ตาย
ดีใจด้วย เนวเขาไม่ปากศักดิ์สิทธิ์แบบกูไง
อ่าใช่
พูดที่อะไรก็ผิดแม่ง
อืมแย่แย่
Hey, Danny.
แต่เป้งโต
Hey, I'm coming up on the hotel.
แต่เป้แต่เต้ แต่เป้งโต
It's going to be lights out for all three of these come mierdas.
Dale.
ได้เลย
ได้เลย
ได้เลย ว้าว เดอะเป้งโตเดอะเปเดอะเป้งโต
เอาละเราไม่เข้าทางประตูหน้าดีกว่ามั้งประตูหลังมันฟิตกว่า
Better watch myself.
มาหมอคมพร้อมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอารามบอ หรือไม่ต้องสนใจไหม
คิดว่าต้องมี เออจะสนใจน้ำหอยแล้วไม่ต้องสนหรอก
อ่ะฮะ
เราต้องส่งสารไปให้เขารู้หน่อย ว่าเราเป็นใครเขาเป็นใคร
มา
There you are.
กูใช้คุณใส่ละ
Okay.
เอาละ
ตายเลย
ก็คงต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะนะ คุณใสของท่านเนี่ยช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักแล
Espada, one down, but the others aren't here.
Motherfuckers. Check inside the hotel.
นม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 ห วัดดี
See if you can pick up their trails. I need them in the ground, Danny. All of them.
Okay.
หลังบ้านเคลียร์
โอ้ไม่เคลียร์ เคลียร์หมดละ
เคลียร์หมดแล้วเข้ามาในโรงแรมหาเบาะแส
เดอะเปงโต
อย่าอย่านี่ก็หลุดอีก
โอเคโอเคไม่ร้องก็ได้ไม่แสดงไม่ชอบเอง
วู้ดูทีวีก่อนไหม
ไหน
เออจองกี่ห้องครับ
อืม อ่ามาคนเดียวเอาสองห้อง
อ่ะเอามาคนเดียวทำเอามาเต็มที่อะไรสองห้องครับ
ห้องหนึ่งไว้นอนห้องหนึ่งไว้นั่งเล่น
ว้าวเป็นความคิดที่สุดยอดมากเลยไปตายไป
รวย อ้าว เดอะเปงโต
ชั่วคราวค้างคืนครับเนี่ย
ชั่วคราวเดี๋ยวก็ไปละ
สองวิฮะ
รีบรีบ โอ้ยสอง เดี๋ยวไปเออเดี๋ยว
<laughs> ไม่พบอะไร ห้องนี้เคลียร์ขึ้นมาข้างบนชั้นสาม
โอเค เก็บอาวุธ
มีอะไรไหม ว้าวว้าวว้าว ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย ไม่เลย
อย่า แยกแยกกันค้นหา
โว้เจอแล้วอย่างหนึ่งอะไรวะเนี่ยคิดว่ามันคืออะไรเนี่ยชุดเหรอไม่อ่านม้า
อ๋อ
โอ้
อ่านมา
อ่านม้ามันทำหอยตรงนี้
โอ้
เล่นพิเรนเหรอ
Hmm. Looks like he's at his ranch.
<laughs>
Now to find the other lieutenant.
เดี๋ยวจะมี คลิกดอเลยอะเปิดทีละห้องเลย ชั้นหนึ่งอะ เฮ้ยนอนแม่งเนี้ยแหละ แล้วก็ดักฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยวก็โดนอ่าปืนใหญ่ยิงมาบุ้ม
Okay, that's fucked up.
โอ้เล่นใหญ่เล่นใหญ่
อื ม
มีกุญแจมือด้วยโซ่แซงกุญแจมือพร้อมแล้วเด็ดชะ
ว้าว ลูก
ว่าไง
Peña could be at her favorite spa. Time to go take out both these assholes.
อีเนียน อีนั่นน่าจะเป็นสปอร์ตของว่า
อือหือโซ่แซงกุญแจมือพร้อมแล้วเด็ดชะ เก็บไปเล่นกับมันซะหน่อยไหม
ว้าวหัวเตียงวัดเลย
โอ้มาถูเตียงอ้าวมาเล่นชั้นหนึ่งไม่เสียงไม่ดังไตห่าเลย เรากำลังไปไหน
Danny, I, I got a question.
เดี๋ยวมีร้อยโทคนหนึ่ง
Shoot.
You ever lose anyone?
เป็นผู้หญิงเหรออ๋อไอคนที่มันเป็นคนแขวนคอนะ
Well, that's heavy.
Just answer the question.
See, Espada, I've
อ๋อ
แป๊บนึง
lost people. My friends.
อ่าฮะ
Great friends. Castillo took them all.
Doesn't get easier, does it?
แป๊บนึงนะ
Ask me <laughs> when this is all over.
ถามให้ทีเมื่อทุกอย่างจบลงแล้วกัน
Yeah. I will.
โอเค จัดไป
จัดไปเลยครับ
เออคนนี้ผู้หญิงไอคนที่มีโซ่แส้กุญแจมือสินะ
โอ
ยอดเลยเดียวเชียร์
้
ขอเล่นบ้างได้ปะหืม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 
โอ้ เล่นเล่นเล่นแม่งเลยเก็บตังค์
โอ้มีกับระเบิดด้วยเหรอ
เออ
เกือบไม่เห็นน่ะ
ว้าว
Coming through
กับระเบิดรอบบ้าน น่าจะมีใต้ดินปะ
คิดว่าไงแต่พวกแม่งเยอะชิบเป่งเลย เธอกำลังมีความสุขกับสปาแสนโปรดของเธอไอ้ขี้ขลาดนั่นวิ่งหนีแน่ถ้าเราเข้าไปขัดจังหวะ งั้นก็ระวังมันวิ่งด้วยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ตามอย่างมั่นใจโอเค
เราไปจะวิ่งไปที่รถเราเลย
อืมมึงวิ่งตามมันทันอยู่แล้วแหละเชือดคอแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยแล้วกัน
อ่า เช็คคอนถ่ายรูปให้ดูด้วย
อือฮึ
Special Forces. Coño.
เราก็เลยต้องเซลฟี่หน่อย
โอ้
เพราะเรารักการเซลฟี่
That's the one. There's the
ไปเจอแล้วแล้ว
โอ้ก็ไม่ยากนี่หว่า
officer in charge.
ท่านหมอผีครับนะโมพุทธายะสามจบจัดไปเลยฮะ
That's for Carlos.
ไปแล้วค่ะ
เคลียร์ <coughs> ไป
Hey, got an update.
Okay.
คนละคนนี่หว่า
Said goodbye to the come mierda who like to hang out at the spa.
อ๋อถูกแล้ว เมื่อกี้เราฆ่าผู้หญิง
เราเสียไป จริง
She had some
โอเค
unique tastes.
Good, fuck her.
อือฮึ ไปกันเถอะ คนเดียวเอง
ๆฮ่าฮ่า
ว่าแต่มันก็ไม่บึ้มบั้มอย่างที่คิดแฮะ เพราะเรามีหมอผีของเรามา สวดแผ่เมตตาไปให้ดอกหนึ่งแล้วก็ ยิงปั๊บเลย นะโมพุทธายะ
อ๋อ นะโมพุทธายะเปรี้ยงป้างสว่างไสวเป็นอังกอร์
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
อังกอเปรี้ยงป้างสว่างไสว พายุหมุนฝุ่นตลบกบเป็นทินทันที
ว้าว
เปรี้ยงป้างวิ่งตุบตับหนีกระจัดกระจาย
ว้าว เอาเพลงจบเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร
อ๋อ
มีแต่ดนตรีก็จบ
ต่อไปก็คือร้อยโทจิมเมเนส น่าจะเป็นอยู่ที่ฟาร์มว่างั้น ก็คือคนที่มีที่เราไปเจออานม้ากันน่ะ
อ๋อ สงสัยกุญแจมือ
เคยรู้จักคำว่าตายป่ะ
รวมด้วย
ถ้าไม่เคยเดี๋ยวจัดให้ ไอ้แม่ย้อยเอ้ย
โอ้โหเพลง โอ้โหที่เฮล
อ้าวฟาร์มอยู่นู่นแล้ว
ไอ้เลยครับหมวด
ขอแบบจำๆไม่ได้
อันนี้
ได้ไหมแบบยิงโป้งเดียวแล้วไปเลยคนเดียวอะไรเงี้ย
โอ
นะโมพุทธายะมองทะลุทุกสิ่งขอให้ข้ามองเห็นเถอะวะ
้ได้ <laughs>
ห้องเลย
ได้ดิพร้อมพอดี
จะเห็นด้วยวะ เฮ้ยเห็นเว้ย
เอ็ด
นะโมพุทธายะ ขอให้ข้ามองเห็นทะลุ
ปัง
กำแพง
Bang, bang. You're dead, motherfucker.
ปังปังจะตายแล้ว
โอ้โหคาถาของ ผมนี่เริ่มใสจริงๆสุดยอดไปเลย
อ่า มานับถือกับพ่อปู่แม่
Espada,
นะ
it's done.
Really?
See, they're gone.
มันจะไม่ตายได้ไงเจอเสก
All of them.
Danny,
ตะปูเข้าท้องอย่างเงี้ย
I don't know how to thank you.
อ่า
เฮ้ย ตามมีประกายวิ้งวิ้งด้วย
ตะปูข้อท้อง
It's more than that.
จริงอะถ่ายถ่ายถ่ายหน่อย
เออ
It's how we scare Jose out of hiding.
โอ เค
It's how we show that little shit who he's dealing with.
ว้า ว
นี่มัน
That's right.
เบิกเนตรกันเลยเห
That's fucking right.
รอ
โอ้
Gracias, Danny.
คือกูเห็นทุกอย่างเป็นสีขาว เห็นเห็นเพื่อนเป็นสีขาวเห็นศัตรูเป็นสีแดง อันเป็นสีแดง มันโกรธ
เฮ้ย นี่มัน The Dark One
<laughs> ใช่คือเป็นดาววันยังไงล่ะ
ว้าว Dark One ได้ช่วยชีวิตกูไว้หลายครั้ง
ฮะความจริงได้เปิดเผยให้เจ้าแล้ว
Dark One กูโตแล้วเหรอเนี่ย
โตละ
ไม่น่าโตเลย
ดาววันครับ ทำไมพูดอย่างนี้ อันไม่ไป อันเป็นแล้ว แล้วมันโง่
<laughs>
กูชอบ